ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
มาทำงานกระทรวงที่ถือว่าเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งให้กับประเทศชาตินะคะ ก็ขอให้ เสนอแนะมานะคะ แล้วก็ฉันเองก็เป็น ต่างๆนะคะดิฉันยินดี แล้วก็สนับสนุนทุกอย่าง
ค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลเองแม้กระทั่งตัวดิฉันเองเนี่ยก็เราทำงานบนความท้าทายเนาะเราก็คงทำงานในเวลา 4 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันจะเล็งเป็นอันดับแรกก็คือในเรื่องของความเร่งด่วน อะไรที่เป็นความเดือดร้อนอะไรที่เป็นความเร่งด่วนนะคะก็คงจะต้องรีบเร่งก่อนนะคะวันนี้ก็ขออนุญาต พูดในบทของภาพรวมก่อนเนาะเพราะว่าการจะแถลงนโยบายในลงลึกเนี่ยก็ขอให้เป็นหลังวันที่ 29-30 นะคะก็คงจะเจาะลงในละเอียดครั้งหนึ่ง คือจากสภาพปัญหาที่วันนี้มีความท้าทายมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวก็ดีปัญหาในเรื่องของ โลกที่เปลี่ยนไปนะคะเรื่องของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเรื่องของที่สำคัญตอนนี้ที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของ ระหว่างชายแดนกัมพูชาไทยเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันคิดว่าทุกคนคงเห็นภาพเดียวกันนะว่าเราจะขับเคลื่อนอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้ปัญหาเรื่องการขับเคลื่อนเรื่องการของการขาดแคลนแรงงานแน่นอนที่สุดดิฉันคิดว่าก็คงจะเป็นปัญหาเร่งด่วนนะคะเพราะกลไกธุรกิจต่างๆเราก็ขาดฟันเฟืองนี้ไม่ได้ก็คือในเรื่องขององค์ประกอบของแรงงานนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องของแรงงานที่เราจะมาทดแทนแรงงานที่ขาดหายไปวันนี้กระทรวงก็ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของ แรงงานต่างด้าวที่เป็นพม่าประเทศเมียนมานะคะที่ก็เป็นหนึ่งกลุ่มที่เราได้มีการพูดคุยกันมาก่อนเรื่องนี้แล้วนะคะมีการ ต่อทะเบียนนะคะที่มีอยู่เนี่ยทำไงจะต่อทะเบียนแล้วก็เพิ่มให้มากขึ้นหรือแรงงานที่อยู่นอกระบบก็กลับเข้ามานะคะเพื่อที่จะสามารถทำงานให้ถูกต้องได้ปัญหาแรงงานของหรือแม้กระทั่งแรงงานของขณะนี้เนี่ยที่ได้ทราบเบื้องต้นก่อนก็คือในเรื่องของแรงงานศรีลังกาที่อาจจะมีการ เซ็นสัญญา มีการผ่านครม.มาแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการต่อเนื่องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเร่งด่วนนะคะที่จะต้องเร่งนะคะแล้วก็รีบในการที่จะเข้ามาทดแทนนะคะในเรื่องของแรงงานในประเทศของเราให้อย่างมากทีเดียวนะคะตลอดจนในเรื่องของ เมื่อมันก็จะวงไปวนลูปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะก็ต้องยอมรับว่าก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเพิ่ม skill ต่างๆ up skill re skill เรื่องนี้ดิฉันคิดว่าก็เป็นความถนัดอยู่เหมือนกันเพราะดิฉันเองก็เคยอยู่กระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ทำงานกรมอาชีวศึกษาซึ่งก็ทำงานร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกันมาโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย อะไรที่ทำได้ในช่วงเวลา120 วันหรือ4 เดือนเนี่ยจะทำได้ก็คือในเรื่องของการ พัฒนาในเรื่องของฝีมือแรงงาน up skill re skill ทำยังไงที่จะได้ทราบว่าปัญหาหลาย ๆ อย่างบางทีเรา up skill re skill อาจจะยังไม่ได้ match กับความต้องการของภาคเอกชนโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะทำยังไงที่จะทำให้ การร่วมมือกับภาคเอกชนก็ต้องมีความเข้มข้นขึ้นดิฉันคิดว่ากระทรวงทำอยู่แล้ว แต่ว่าทำยังไงจะให้มัน intensive ขึ้นเข้มข้นขึ้น เพื่อให้เราขับเคลื่อนในช่วงเวลา 4 เดือนนี้เนี่ยให้เต็มความสามารถให้เต็มศักยภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะ เรื่อง upskill reskill เรื่องการทดแทนแรงงานที่อาจจะต้องขาดแคลนไปนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการ วันนี้กระทรวงแรงงานก็ต้องรับผิดชอบดูแลทุกสุขของไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนแรงงานทุกคนผู้ประกอบการทุกคน วันนี้เราก็ต้องทำยังไงที่จะให้สวัสดิการต่างๆที่ยัง ทำอยู่แล้วก็ยังคงที่จะต้องเร่งนะคะที่จะทำให้เป็นประโยชน์กับผู้ประกันตน ให้ความเป็นธรรมกับผู้แรงงานเหล่านี้ที่ยังคงค้างท่ออยู่จะได้ดำเนินการแล้วก็เร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลับมาที่เรื่องของปัญหาชายแดนขณะนี้เนี่ยก็มีผู้ประกันตนหลายท่านนะคะผู้ทำงานหลายท่านก็อาจจะต้อง ประสบกับความเดือดร้อนช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ประกันสังคมดิฉันก็ได้มีการคุยแล้วก็ศึกษามาเบื้องต้นว่าจะทำยังไงที่จะได้ดูแลกลุ่มนี้นะคะ อีกหลายๆกลุ่มเหล่านี้เนี่ยให้เขาได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ ตลอดจนมีสิทธิ์อีกมากมายที่ไม่ว่าจะเป็นได้รับทราบคร่าวๆก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบำนาญเรื่องการดูแลบุตรต่างๆ อีกเยอะแยะมากเลย เรื่องหัตถกรรม ก็เป็นสิ่งที่เร่งด่วนไปหมดอะไรที่เป็นสิทธิ์ที่มันดีที่สุดเนี่ยในช่วงเวลา 4 เดือนเนี่ยก็จะเร่งขับเคลื่อนแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนค่ะ
ตำแหน่งปลัดด่วนไหม
ก็ด่วนค่ะ แต่ว่าจากตอนนี้ฉันคิดว่า ทุกท่านสื่อมวลชนก็คงทราบอยู่แล้วว่าในเรื่องของตำแหน่งปลัดก็คือพ่อบ้านสำคัญในการขับเคลื่อนนะคะ ขณะนี้ก็ได้ทราบว่าจากที่ได้ทราบมาว่าก็ได้มีการ process ไปคือผ่านขั้นตอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าผ่านไปในช่วงของรัฐบาลที่แล้วแล้วขณะนี้ก็คงจะรอต่อว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปค่ะค่ะ
ไม่เปลี่ยนใช่ไหมฮะปลัด
ค่ะ
ที่เสนอไป
คือนั่นสิตรงนี้ถึงต้องขอลองดูค่ะว่าเพราะตอนนี้มันเหมือนกับหมดหยุดเลยอำนาจของกระทรวงไปแล้วนะคะ ก็ต้องรอดูว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงจะมีการนำกลับมาพิจารณาใหม่หรือไม่หรืออย่างไรคงจะเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ
แต่คนที่จะตัดสินใจคือท่านรัฐมนตรีเอง
ค่ะ ก็ต้องเป็นอำนาจของทางรัฐมนตรีในการที่จะต้อง หาคนที่เป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความเข้าใจขวัญกำลังใจของคนที่เป็นคนในกระทรวงแรงงานนะคะในการที่จะช่วยกันทำงานขับเคลื่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ท้าทายหลายเรื่องค่ะ
คือเป็นคนในอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดเลยใช่ไหมครับสเปคที่ท่านรัฐมนตรีพูด
จริงๆแล้วคิดว่าควรจะเป็นคนไหนไหมคะ <laughs> นะคะคนที่รู้ดีที่สุดนะคะ คนที่รู้ดีที่สุดในบ้าน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นนกลไกของ ทางตอนนี้ถึงว่าระเบียบก็เลยไปจุดที่กระทรวงจะ รับผิดชอบในช่วงนี้ก็คงต้องรอดูต่อไปว่ากลไกต่างๆตรงนี้จะกลับมาแบบไหนนะคะ
มันมีประเด็นใหญ่เรื่องสกายนายที่มันคามาสองยุคแล้วพอมาถึงรัฐมนตรีนี่ภาพจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ คือ ให้สบายใจนะคะดิฉันเองก็เคยอยู่กระทรวงศึกษาธิการมาแล้วก็มาที่นี่เราก็พยายามที่จะทำอะไรก็ตามที่ให้อยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใสทุกอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างก็คงมีกลไกของระเบียบและของกติกาอยู่นะคะดิฉันก็คิดว่าก็ต้องให้ กลไกเห็นที่ทราบว่ามีการตั้งคณะกรรมการอยู่แล้วก็คงต้องขอเข้ามาดูว่าการขับเคลื่อนมีปัญหาขัดอะไรไหมนะคะก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ครับปัญหาเร่งด่วนที่ท่านพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือปัญหาของ ชาวกัมพูชา ที่เคยทำงานเมืองไทยและลักลอบกลับเข้ามาสู่จริงๆแล้วสถานภาพเขาตรงนี้เขาเป็นอะไรเขาถูกจับก็ เข้าใจคำถามนะครับ
ค่ะ
ว่าเขามาหมุนเข้ามาเคยทำงานเข้ามาอีกกลับกลายเป็นถูกจับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้แรงงานเถื่อนพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะค่ะ
แรงงานเถื่อนนะทั้งที่ ก็ยังต้องการแรงงานเขาอยู่
ค่ะ
สถานภาพตรงนี้เขาควรจะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่อง issue ที่ละเอียดอ่อนค่ะนะคะเป็น issue ที่ละเอียดอ่อนมันไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวงแรงงานอย่างเดียวเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงต่างประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทรวงแรงงานทำได้ก็คือขณะนี้ก็คือว่าเราเจอปัญหาว่าเราขาดแคลนตรงนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้อย่างไรนะคะก็ขอให้เราอยู่ในกรอบของตรงนี้ของเรานะคะค่ะ
ถามไม่อยู่แค่นี้ครับท่านคำถามมันอยู่ที่ว่า คนลักลอบเข้ามาเนี่ยนะ ที่ถูกจับเนี่ยคือไม่ได้จ่ายค่าผีให้กับทางการ
ค่ะ
คือไปอย่างนั้นนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ถึงเข้ามาได้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสได้คุยกัน รถไม่ติดรถไม่ติดเลิกสะดวกค่ะ <laughs> ค่ะเลิกสะดวกค่ะค่ะ
ที่นี่ก็โอ้สมัยก่อนก็โอ้โห
ใช่ค่ะ
น่าดูกันเลยน่าดูเรื่องเกี่ยวกับพิธีลักษณะเนี้ย
ค่ะ ค่ะอะไรนะคะ
คือที่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาว่ากันว่าเฮี้ยน
เรียนค่ะ
เฮี้ยนในการไหว้อย่างเงี้ยท่านรัฐมนตรีไม่ได้คิดอะไรพวกนี้
ก็เราเป็นคนพุทธเนาะเราก็ถือคิดว่าเลิกดีที่สุดคือเลิกสะดวกไม่ฝนไม่ตกเลยอ่ะโอ้สินี่ <laughs> นะคะค่ะ ไม่มีหรอกค่ะไม่มีหรอกค่ะก็คือวันนี้เราต้องทำงานแข่งกับเวลาเลิกดีที่สุดก็คือเลือกที่ทำงานที่ดีกับประชาชนฉันว่าเลิกดีที่สุดนะคะไม่ประเด็น
ปีนี้ทีมงานที่จะ มา ใช่ไหมครับ
ก็เป็นทีมงานแล้วก็เป็นผู้ให้กำลังใจเป็นผู้สนิททุกอย่างนะคะก็ยังมีอีกจริงๆไม่ใช่แค่นี้นะคะวันนี้หลายๆท่านติดภารกิจค่ะนะคะก็เลยจะมาได้ บางท่านเท่านั้นเองซึ่งคิดว่ากระทรวงแรงงานก็เป็นกระทรวงที่ใหญ่มากค่ะก็เราต้องการทีมแล้วก็มันสมองมากมายทีเดียวที่จะมาช่วย contribute ในช่วงเวลา4 เดือนที่จะเกิดขึ้นนะคะขอบคุณนะคะ
ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน